ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ จากร้าน V Mobile บางบอนนะครับ เรามาดูกันว่าทำไมไม่แนะนำให้ใช้กาวร้อนนะครับ หรือว่ากาวตราช้างนะครับ มาใช้ในงานซ่อมมือถือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวฝาหลังเปิดในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกหน้าจอมันเปิดต่างๆนะครับ อย่างเคสนี้นะครับ ลูกค้านะครับได้ใช้กาวร้อนนะครับ มาหยอดไปทั่วบริเวณขอบของตัวฝาหลังนะครับ เนื่องจากว่าตัวฝาหลังเคสนี้นะครับ มันเปิดนะครับ เนื่องจากการตกหล่นหรือว่ากาวเสื่อมสภาพก็แล้วแต่นะครับ เรามาดูนะครับ พอได้แกะในส่วนของตัวฝาหลังออกมา ก็จะเห็นภาพในส่วนของตัวกาวร้อนที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ขึ้นเป็นขาวๆรอบๆขอบของตัวฝาหลังตัวนี้นะครับ ก็คือกาวร้อนทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลยนะครับโดนมาถึงพวกแผงนะครับ วงจรต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็พวกกาวร้อนนะครับ เมื่อมันแห้งแล้วนะครับ มันก็จะทิ้งปฏิกิริยาต่างๆ ไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ากาวร้อนพวกนี้นะครับ ไหลไปโดน ไอ ซี นะครับ บางตัวก็อาจจะทำให้ ไอ ซี เสียหายนะครับ ไหลเข้าไปโดนยังแพต่างๆของตัวมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพจอนะครับ แพแบตเตอรี่นะครับ แพชาร์จต่างๆนะครับ เวลาเราจะแกะซ่อมมันก็จะแกะไม่ได้นะครับ แล้วก็จะทำให้ตัวสายแพเสียหายนะครับ ถึงขั้นเลวร้ายที่สุดก็คืออาจจะหาอะไหล่ไม่ได้นะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะซ่อมมือถือได้นั่นเองนะครับ ครับก็อย่างเช่นเคสนี้นะครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าได้นำกาวร้อนมาหยอดตามบริเวณฝาหลังแล้วนะครับทำให้เวลาแกะต่างๆนะครับ ตัวฝาหลังมันก็จะหลุดล่อนนะครับ แล้วก็ไม่สวยงามนั่นเองนะครับ ถ้าท่านไหนที่ฝาหลังมันเปิดหรือว่าหน้าจอมันเปิดนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ใช้กาวที่ใช้สำหรับติดหน้าจอโดยเฉพาะนะครับ หรือว่ากาวสำหรับมือถือโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับกาวร้อนจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่แนะนำนะครับให้มาใช้ในงานซ่อมมือถือต่างๆนะครับ ในเคสนี้นะครับ ผมก็จะนำในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกมานะครับ เวลางัดแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวกาวร้อนนะครับ มันไปติดในส่วนของตัวพลาสติกนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะงัดหรือว่าเปิดในส่วนของตัวครอบบอร์ดตัวนี้ออกมาได้นะครับ ก็ต้องค่อยๆแซะนะครับ แล้วก็ค่อยๆงัดถึงจะนำในส่วนของตัวครอบบอร์ดตัวนี้ออกมาได้นั่นเองนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับสำหรับถ้าท่านไหนนะครับที่มีอาการฝาหลังมันเปิดนะครับ หรือว่าหน้าจอมันเปิดนะครับ ก็แนะนำให้ส่งช่างนะครับ หรือว่าท่านไหนที่ต้องการติดด้วยตัวเองนะครับ ก็แนะนำนะครับ หากาวที่มันใช้สำหรับการติดมือถือโดยตรงนะครับ ตัวนี้ก็มีจำหน่ายนะครับในพวกเว็บออนไลน์ต่างๆนะครับ ราคาหลอดหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้หลายๆครั้งด้วยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เป็นแนวทางเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับในเคสนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะแล้วก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ให้ลูกค้าในลำดับต่อไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ